สวัสดีครับ ผมนาย Techhangout ข้างหลังผมคือ BMW iX3 แน่นอนว่าครั้งนี้เราจะมาใช้งาน Daily Use ในการใช้งานในเมืองกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ก็วันนี้เรามาอยู่กับ iX3 อีกครั้งหนึ่งจากที่เราขับไปกรุงเทพภูทับเบิกเขาค้อกันมาในทริปก่อนหน้านี้ ซึ่งก็มีคนสอบถามกันมาว่า เฮ้ย แล้วถ้าขับในเมืองขับใช้งานทั่วไป Daily Use วันหนึ่งเนี่ยแบตมันพอไหม แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองการใช้งานต่างๆ มันจะเป็นยังไง เพราะว่าต้องบอกตรงๆว่ารถไฟฟ้าเนี่ยในเมืองประหยัดกว่านอกเมืองแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ระยะทางที่เราชาร์จมา 100% เมื่อกี้มันขึ้นมาประมาณ 328 นะครับ ซึ่ง บอกตรงๆว่าแน่นอนว่ามันขับได้มากกว่านั้นแน่นอนประมาณ 350-400 ได้เลย เพราะว่าเนี่ยแอดมินก็ขับไปขับมากลับไปบ้านแล้วก็มาหาเพื่อนแอดมินมาเป็นตากล้องเนี่ย ขับไปขับมาระยะทางก็เพิ่มขึ้นนะครับ จากตอนแรกมัน 300 เหลือประมาณ 308 ละ พอมาจอดปั๊บตอนนี้เป็น 315 ละ เอ้ยก็ ถือว่าเป็นจุดที่แลกเปลี่ยนขึ้นไปในเมืองน่าจะประหยัดมากเลย เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า เจอรถติดขับในเมืองไปกลับ หรือว่าขับไปเที่ยวไปทำงานต่างๆ มันจะเป็นยังไงกันบ้างใน Daily Use วันหนึ่ง ก็ประมาณบ่าย 2แล้ว ก็เท่าที่ขับมานะครับ ก็ตอนที่ชาร์จเต็มมันขึ้นไว้ประมาณ 318 กิโลวิ่งได้นะครับในการชาร์จ 100% แล้วขับในเมืองขับไปขับมานะครับ อยู่บ้านเมื่อกี้ก็ขึ้นมาประมาณวิ่งได้ประมาณ 270 แล้วขับไปขับมาอีก ก็คือในเมืองอ่ะต้องบอกว่ารถไฟฟ้ามันประหยัดมากนะครับ ก็ตอนนี้ระยะทางเพิ่มขึ้นอีกเป็น 286 และขับไป 44 กิโล เมื่อบวกผลต่างของมันแล้วเราขับได้ประมาณ 330 กิโล ซึ่งมากกว่าระยะทางที่เขาโชว์ตอนแรกนะครับ ก็เนี่ย แล้วก็การกินไฟนะครับ 5.4 กิโลเมตรต่อ 1 กิโลวัตต์อาวถือว่าประหยัดกว่าตอนที่แอดมินขับไปเขาค้อเยอะมาก ตอนขับไปเขาค้อมันประมาณ 4.0 ถึง 4.4 อันนี้ก็ประหยัดกว่าเยอะเลย ซึ่งต้องบอกตรงว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยขับในเมืองประหยัดมากนะครับ ประหยัดกว่าเดินทางไกลเยอะมากๆเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตอนนี้แบตเหลือเท่าไหร่นะครับผม ซึ่ง ของทาง BM เองไม่แน่ใจว่ามันโชว์ในตัวนี้ได้ไหมนะ แต่มันไม่มีให้ตั้งค่านะครับ ต้องมาดูในตัวแอปเอา ตอนนี้แบตเหลือประมาณ อันนี้ 92 เนี่ย เมื่อกี้ 92 วิ่งได้ 278 นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามา นี่ ตอนนี้เป็น 92 วิ่งได้ 286 ละ เนี่ยต้องบอกว่าแบตมันเท่าเดิมแต่ระยะทางมันเพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นข้อดีของรถยนต์ไฟฟ้าในเมืองมากๆเลย เราสามารถได้ระยะทางที่เพิ่มขึ้นโดยการที่กินไฟน้อยลง แล้วก็ระยะแบตไม่ได้น้อยลงนะครับ เปอร์เซ็นต์แบตเท่าเดิม อันนี้จุดถือว่าเป็นข้อดี แล้วก็ถือว่าประหยัดมากๆเลย ในเรื่องของการเบรก การ regen กลับต่างๆ ตอนนี้เราขับในโหมด comfort เป็นหลักนะครับผมก็ถือว่า ภาพรวมในการขับในเมืองช่วงนี้ถือว่าโอเคมากๆ เดี๋ยวเราจะไปลองขับไปอีกนะครับ ก็เดี๋ยวแอดมินจะไปธุระนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านตอนเย็นๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้พลังงานทั้งหมดเนี่ยไปเท่าไหร่ แล้วก็ระยะทางหายไปเท่าไหร่นะครับ ก็มาถึงครึ่งทางแล้วคือแอดมินก็ตั้งใจมาที่สวนหลวงร.9นะครับ ก็เจอรถติดไปเยอะเหมือนกัน แล้วก็เท่าที่ดูเมื่อกี้คือติดประมาณครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงเนี่ย ระยะทางหายไปประมาณ 6-10 โลนะครับผมในการติดประมาณ 1 ชั่วโมง ก็ถือว่าระยะทางหายไปพอสมควรแต่เปอร์เซ็นต์แบตอาจจะไม่ได้ลดเยอะมากจนน่าตกใจนะ แต่มันจะเป็นการคำนวณใหม่เพราะว่าการกินไฟเนี่ยจะเริ่มมากขึ้นแล้วจากตอนแรกมัน 5 นะครับในการขับขี่ในเมือง แต่ถ้าเจอรถติดเมื่อไหร่มันจะเลขประมาณ 3.8 ถึง 4 กิโลเมตรต่อ 1 หน่วย ก็ถือว่ากินไฟเพิ่มขึ้น แต่ถ้าถามตรงๆว่าเทียบกับรถยนต์น้ำมันมันกินไฟ อะไรมากขึ้นไหมจริงๆต้องบอกว่ามันยังไงก็ประหยัดกว่ารถยนต์น้ำมันเยอะแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันแทบไม่ต้องใช้พลังงานอะไรเลย แค่เปิดแอร์เท่านั้น แล้วก็ ในเรื่องของการขับขี่คือแบตเตอรี่ไม่ได้ทำงานมอเตอร์ไม่ได้ทำงานอะไรทั้งนั้น ก็ประหยัดกว่าเครื่องยนต์แน่นอนแล้วแหละ แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ ตอนนี้ก็วิ่งได้ประมาณ 240 กิโลเมตร ก็ถือว่าโอเค เฉลี่ยขับมาก็ระยะทางก็ได้ประมาณ 350 ถือว่าโอเคนะ รับได้ แต่ก็ยังขับไปดูว่าในตอนถึงบ้านเนี่ยระยะทางจะเหลือเท่าไหร่ แล้วก็จะเจอรถติดอีกไหม แล้วก็การกินไฟจะเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงจากตัวเลข 3.8 ตรงนี้เยอะมากน้อยแค่ไหนกัน ซึ่งประสบการณ์ในตอนขับขี่ครับต้องบอกว่า ตอนขับในเมืองกับตอนที่ผมขับไปเขาค้อภูทับเบิกอ่ะเฮ้ยมันรู้สึกต่างกันเลยนะ ก็เลยอยากเล่าในเรื่องของความรู้สึกการขับขี่นิดนึงแล้วกัน คันนี้มันมาพร้อมกับช่วงล่างที่สามารถปรับได้น่าจะเป็นออปชั่นเสริมนะครับ มันสามารถปรับเป็น Comfort หรือว่าสปอร์ตได้ในตัวหน้าจอตรงนี้เลย ก็ในเมืองอ่ะปรับ Comfort รู้สึกเลยว่ามันเก็บรอยต่อถนนเก็บพวกถนนขรุขระได้ดีกว่า ขับสบายกว่าคนนั่งข้างหลังภูมิใจสบายมากกว่าแน่นอน ถ้าปรับ Comfort ถือว่าตอบโจทย์คนนั่งข้างหลัง แต่มันก็ไม่ได้ถึงกับนุ่มโยนอะไรนะ มันถืออยู่ในตำแหน่งที่กำลังดี แต่ถ้าเป็นสปอร์ตเมื่อไหร่นั้นมันเริ่มมีความกระด้างเข้ามาแล้ว จุดเนี้ยในเมืองแนะนำว่า Comfort น่าจะตอบโจทย์มากกว่า รวมถึงอัตราเร่งพวกนี้แน่นอนว่าในเมืองสบายอยู่แล้วนะครับ ขับโอเคเลยเร่งแซงรถช้าๆเนี่ยได้สบาย แม้จะเป็นโหมด Comfort หรือแม้แต่ Eco Pro ก็ตาม แรงบิดต่างๆ มันมาแบบสบายมาก คนขับทั่วไปก็น่าจะชอบแล้ว มอเตอร์เดี่ยวในเมืองบอกเลยว่าเหลือๆนะครับ จะผิดกับต่างจังหวัดที่แอดมินรู้สึกว่ามอเตอร์เดี่ยวมันยังไม่ค่อยพอ แต่พอขับในเมืองเมื่อไหร่นั้นบอกเลยว่าเฮ้ยแค่นี้มันก็สบายแล้วมันก็แบบเกินพอมากๆแล้วอะครับในการขับขี่ทั่วไป รวมถึงในตัว ช่วยการขับขี่ในตอนรถติดนะครับ คันนี้มันจะมี Assist Drive ที่เป็นในโหมดของ เวลารถติดแล้วขับไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวรถจะสามารถปล่อยมือขับได้นะครับ ซึ่ง เมื่อปล่อยมือขับแล้วมันจะตรวจจับว่าเรามองถนนอยู่ไหม ถ้าหากเรามองถนนอยู่ ตัวรถก็จะขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในความเร็วไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำการชะลอให้ตามโค้งให้ ชะลอตามคันข้างหน้าให้เบรกให้ อันนี้ถือว่าช่วยได้เยอะมาก เมื่อขับในเมืองแล้วเจอรถติดนะครับ ในตัวนี้ตัวระบบช่วยจับใบหน้าสายตาคนเนี่ยจะช่วยได้มากเลย แต่ถ้าเกิน 40 ไปเมื่อไหร่มันอาจจะไม่ได้มีผลต่อการขับขี่หรือว่าเข้ามาช่วยมากนัก แต่ถือว่าภาพรวมรถยนต์ไฟฟ้ายังคงเป็นรถที่ตอบโจทย์ในการขับขี่ในเมืองมากที่สุดแบบมากเลยอะทั้งเรื่องของความประหยัดการขับขี่สบายโหมด One Pedal ต่างๆ คันนี้สามารถตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนนะครับ ในเรื่องของการขับขี่ในเมืองประหยัดกว่าขับขี่ทางไกลมากๆแน่นอนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองค่าใช้จ่าย กลับไป ชาร์จไฟบ้านสบายๆ ในอัตราสิ้นเปลืองที่อยู่ประมาณ 5-6 กิโลเมตรต่อ 1 กิโลวัตต์อาวนะครับ ถือว่าโอเค อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ ชาร์จ 1 ครั้งขับ 2 วันก็ยังเหลือๆครับ ถ้าหากเป็นคนที่ขับรถไม่ได้ไกลมาก รถติดๆก็แบตรถไม่เยอะ ระยะทางก็รถไม่เยอะเท่าไหร่ รถยนต์ไฟฟ้าถือว่าตอบโจทย์มากๆ ก็เนี่ยครับจบแล้วครับ One Day Use กับตัว iX3 ก็ต้องบอกว่าภาพรวมมันกินไฟประมาณ 5-6 กิโลเมตรต่อ 1 กิโลวัตต์อาวนะครับ ซึ่งในระยะทางจริงๆ น่าจะขับได้ประมาณ 350 กิโล ซึ่งบวกลบแล้วก็ถือว่าทำได้ระยะมากกว่าตอนที่โชว์ในตอนแรกก็ถือว่าโอเคเลยในการขับขี่ในเมือง ส่วนแบตเตอรี่จาก 100% ตอนเช้าแล้วก็มาถึงตอนนี้มันเหลือประมาณ 76% เท่ากับวันๆหนึ่งเนี่ย ถ้าขับประมาณ 80-90 กิโลก็เฉลี่ยลดไปประมาณ 30 หรือว่า 25-30% แล้วกัน ก็ถือว่าชาร์จครั้งหนึ่งขับได้หลายวันเหมือนกันนะ ถ้าไม่ต้องแบบไปชาร์จข้างนอกด้วย อันนี้คือขับทั้งวันไม่ได้ชาร์จอะไรเลย ก็จะมาชาร์จที่บ้านนะครับผมก็ถือว่าโอเค เป็นรถไฟฟ้าที่ใช้ในเมืองค่อนข้างประหยัด แล้วก็ใช้งานแบบเหลือๆแล้วครับ ชาร์จเต็ม 100 วิ่งได้ 2-3 วันสบายๆ โดยที่ไม่ต้องกังวลเมื่อจะชาร์จเลย แล้วก็รถติดก็ถือว่าอาจจะกินไฟเพิ่มขึ้นเหลือประมาณ 3 กิโลเมตรต่อ 1 กิโลวัตต์อาวแต่ก็เป็นเรื่องปกติ ระยะทางหายไปประมาณ 1 ชั่วโมงประมาณ 6 กิโลก็ไม่ได้แย่นะ ถือว่าโอเค แล้วก็มีการ regen กลับเมื่อเราเบรกอะไรต่างๆ เฮ้ยก็ถือว่าเป็นรถที่เหมาะกับในเมืองมากๆเลย แล้วก็feeling การขับขี่ช่วงล่างถือว่านุ่ม แล้วก็ขับง่ายพวงมาลัยเบาพวกนี้แล้วก็มุมมองตัวรถสูงแบบนี้ ถือว่าโอเคมากๆเรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่แตกต่างกับตอนที่ขับไปเขาค้อพอสมควรเลย ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับในการขับในเมืองของตัว iX3 BMW คันนี้ และสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณทาง BMW Thailand อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้เรามาทดสอบในเมืองขับ Daily Use กันแบบนี้งั้นหากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ให้ด้วยสำหรับวันนี้พี่นายขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ